ขึ้นมาแหม ยามหยังหั่น
ไปไส ย่านมหก มหก
เอา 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 เออ ว่าแล้วบ่กิน พวกหาแต่นม
มดแดง มดแดง
เอาขึ้นไปหยัง พุ้นแม่ หม่องเล่นพุ้นแม่
หม่องเล่น หม่องเล่น เดี๋ยวนี้เราเล่น เอานี่ลูก มดแดง กับแก่เลยทางนั้น รถใหญ่ก็มี บ่ฟัง ไป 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 เอาไปเบิ่งดู
ไป
ไปเบิ่งปะ ไปเบิ่งข้างหลัง